วันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่ทุเรียนที่สวนสุภัทราแลนด์ที่ระยองบ้านค่ายเนอะ ไป ราคาผู้ใหญ่เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เด็กเข้าฟรี
อืม
อืม มีรอบกี่โมงบ้างเอ่ย
มีรอบแปดโมงถึงเที่ยงรอบสิบโมงถึงบ่ายสองรอบสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามแล้วก็รอบที่สี่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
อืม
เราได้ตั๋วแล้ว ได้มาสองใบ ตามคิวคิวของเราคือสิบเอ็ดโมง
พร้อมพร้อม อืมพร้อมกับ wristband
ใช่จ้ะพร้อมกิน
อืม เราก็ มาบูธ welcome อ้าวไปไหนแล้ว
อืม welcome drink ใช่ปะ
ใช่
อันนี้คือน้ำอะไรอะคะ
มะม่วงปั่นค่ะ
มะม่วงปั่น
อ้าวให้ป้าหนึ่งแก้ว
มะม่วงปั่น สดชื่น กินแล้วสดชื่นเย็น
มาด้วยกันนั่งแถวเดียวกันได้เลยนะคะหนึ่งแถวนั่งได้สี่ท่านนะคะลูกค้า
ฝั่งนี้นะจะมีประมาณสามร้อยห้าสิบไร่นะและฝั่งตรงข้ามเราก็จะมีสี่ร้อยห้าสิบไร่นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นสาระนะฮะ ลูกน้ำตาลน้ำตาลนี่นะฮะเรียกว่าต้นสาระนั่นเองนะพันห้าร้อยนะฮะ และด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะเป็นชมพู่นะฮะชมพู่ rose apple นะฮะชมพู่ของเราก็จะเป็นสายพันธุ์ดูไบนั่นเองนะครับ เพราะดูแต่ใบครับผลไม่มีให้ดูนะฮะ <laughs> ดูแต่ใบไปก่อนนะครับอ่าแล้วต่อมานะฮะอันนี้ก็ลำไยนะฮะลำไยไหทองคำเออไม่ใช่ครับลำไยสายพันธุ์อีดอนะฮะ สายพันธุ์อีดอสายพันธุ์จากภาคเหนือของบ้านเรานั่นเองนะฮะกำลังออกดอกเลยฮะดูดอกไปก่อนนะผลก็ยังไม่ออกเหมือนกันนะฮะ
มาแวะชม สละ สายพันธุ์สุมาลี
อันนี้ก็จะเป็นต้นสละ อันนี้สละน้อยๆยังไม่สุก เดี๋ยวดูป้าจะแกะสละให้ดู
เขาชมว่าหวาน
ไม่ต้องกลัวครับทางนู้นก็มีให้กิน
ลองกินดิ
อืม
นะฮะทางนู้นก็แกะให้ด้วยครับ
เป็นไง
อืม
หวาน
หวาน
น้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
โอเค
อืม อืมอันนี้ลูกใหญ่
ลูกกินต้องกินลูกใหญ่ๆ
ๆอืม
กินลูกใหญ่ๆ
อันนี้เป็นการตัดกำลังอย่างนิดหนึ่ง
เอาสละเขาหวาน
<laughs> อืมหวานจริงอร่อย
อ่ะต่อ ไปต่อต่อต่อ
มังคุดของเราก็มีให้กินนะฮะบอกเลยใครได้กินมังคุดบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับ เปลือกเราก็บางด้วยนะฮะ เนื้อนี่หวานหวานฮะ ผมชิมแล้วครับ หวานแน่นอนฮะ พอตัดปุ๊บแล้วก็โยนลงมานะฮะเราถึงจะรับกันนะฮะ แต่ไม่รับไม่ใช่รับด้วยมือนะฮะต้องใช้ต้องใช้กระสอบนะฮะ รับด้วยมือไม่ได้นะฮะปึ๊บเลยนะฮะ นะฮะ
จุดนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ ทุเรียนก็จะฉีกบัตรเป็นบัตรทุเรียนเนาะอ่า
อืม
ก็ ด้านโน้น
ตัก
เรามาถึงบุฟเฟ่ละ จะกินอะไรอ่ะทีเนี้ย
ใช่
ตั้งแต่นี้เลยนะผลไม้ มี แตงโมเงาะ
แก้วมังกร
สำหรับทุเรียนนะคะในจุดบุฟเฟ่ต์นะคะ
แก้วมังกร เนี่ยประมาณนี้เลย
เราก็มีให้ลูกค้า
มี
อืม
เลือกหลากหลายเนื้อเลยนะคะ
ตั้งหั่นไม่หั่น
จะเป็นแบบพอดีทานหรือเป็นแบบห่ามๆกรอบนอกนุ่มใน
ส้มโอก็มี โอ้ยเยอะเลยเนี่ยโอ้ยมังคุดนี่ไปดู
มังคุด
นะคะ
มังคุดนี่
ลูกค้าสามารถที่จะสัมผัสได้เลย
สวยสวย
แต่หากว่าไม่ได้เนื้อที่ต้องการนะคะ
มังคุดสวย
ใช่
สามารถแจ้งทีมงาน
เดินไปเรื่อยๆ
ที่จุดปอกทุเรียนได้เลยนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นยำผลไม้เนาะ
ทางเรานะคะก็ยินดีบริการลูกค้านะ
เอ่อยำผลไม้
อืม
คะ ถ้าไม่ถูกใจยังไงแจ้งได้เลยนะคะ
อันนี้ก็จะมีผัดไทย
อืม
ช่วงนี้อากาศร้อนนะ
ขนมจีน
ขนมจีน
คะทุเรียนอาจจะ
โดนัททุเรียนดูดิโดนัททุเรียน
ค่อนข้างสุกไวนิดนึงนะคะ
โอ
เวลาปอก้ไม่ได้จานหรือว่ามีซีลนะคะอาจจะทำให้ทุเรียนนิ่มได้
อันนี้ก็มีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาโอ้ยเยอะ
ลูกค้ายังไงก็แจ้งทางทีมงานได้เลยนะคะ
นี่ ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง
แล้ววันนี้นะคะก็มีเมนูพิเศษด้วยนะคะ
อืม
เป็นส้มตำทุเรียนนะคะเมนูนี้ไม่ได้มีทุกวันนะคะลูกค้า
ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ
อืม
สามารถที่จะสั่งได้ที่จุดตำส้มตำนะคะ
น้ำแข็งใส
มีทั้งแบบตำไทยแล้วก็
อ่ะ
อัน
ตำ
สลัด
นี้เป็น
ปลาร้า
ก็มี
สลัด
นะคะรสแซ่บนะ
สลัดผัก
สลัดผัก
คะสามารถสั่งได้เลยนะคะ วันนี้ทางสวนก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
นี่ก็จะเป็น
ที่มาใช้วันหยุดสุด
ส้มต
ส้มตำปลาร้าส้มตำไทย
พิเศษที่สวนเรานะคะ ถ้ามีอะไรก็แจ้งทีมงานได้เลยทางเราน้อมรับแล้วก็ยินดีปรับปรุงนะคะในทุกการบริการ
ได้ ตรงนี้ก็จะมีอีก ไก่ย่างหมูย่าง
ำนี่ไก่ย่างหมูย่าง
อืม
และไฮไลท์พระเอกสำหรับ
เออ นี่เรามาดูนี่ดีกว่า
เออ
ทุเรียนหมดเลยทุเรียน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  โชว์
อันนี้ทุเรียนจริงนะไม่ใช่โชว์
ทุเรียนจริงๆโชว์
เออไม่ใช่ อะไรนะตัวโชว์นะตัวจริงเอามาโชว์เลย
เออ กินได้นะเนี่ย
อ่า
เยอะมากเลยอ่ะดูดิเยอะมาก
อืม
กินแบบไหนแนวไหนแข็งไม่แข็งนิ่มไม่นิ่ม
อืม
ดูนะ อันนี้ ประมาณนี้ภูใหญ่ๆเป้งๆ
เนื้อนิ่ม
อืม
กรอบนอกนุ่มในเลยล่ะ
แล้วแต่เราจะเลือกนี่ประมาณนี้เลย โอ้ ภูนี้ก็สวย น่ากินหมดแหละ เห็นไหมน่ากินไหม
น่ากินมาก
อืม ใครคิดว่ากินไหวก็เลือกภูใหญ่ๆอุ้ยภูนี้ใหญ่มากเลย
ใช่ เป็นไงเบิ่มเบิ่ม
กิน
อืมนอกจากทุเรียนแล้วก็ยังมีส้มตำมีไก่ย่าง หมูปิ้งแล้วก็ลูกชิ้นทอด เนาะอ่ะทีนี้มาดูซิเป็นไงบ้าง
อันนี้คือทุเรียน
อืม
อืม เม็ดเล็ก กินเลยนะ อร่อยกรอบนอกนุ่มใน
อืม
อ่ะกิน
ปลานี้ละอ่ะลุงเนี่ยลุงจะชิมนี่ดูลูกชิ้น อืม น้ำจิ้มรสชาติใช้ได้ ลูกชิ้นก็โอเคแล้ว อืม
นิดเดียว
อีกนิดนึง
อ่ะ อันนั้นดอกไม้ ม่วง
กับอะไรเอ่ย
น้ำแข็ง
เชิญด้านบนเลยนะคะ
น้ำแข็งใส
ลูกค้าที่มาใหม่ทั้งอ่าของคณะอ่าทสทนะคะ
น้ำใสป่ะ
พอนั่งปุ๊บเธอ
ผวาเลย
เราต้องแบบว่าอ่ะ
เอาให้ชัวร์ก่อนนะ
อ่าให้ชัวร์
เพราะเขาไม่ดี
ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะคะ เจ้าหน้าที่กรมรางนะคะเชิญด้านนอกได้นะคะ
รู้ไปหมดเลยเนาะ
เมื่อกี้เราก็จัดผลไม้หลักเป็นที่เรียบร้อย
อ่ะทุเรียนไปแล้ว
อืม
นี่ก็ ราชินีผลไม้
ร้อนมาก
มังคุด
มังคุด ไม่ใช่
เขากินไงเขากินยังไง
เขา
บีบข้างบน
บีบข้างบน
เออ
ไม่ใช่เอามือบีบตรงนี้
เอามือบีบตรงนี้
เออ ข้างๆเด็กข้างๆอ๋อ
อ๋อ
ปั๊บปั๊บ
ต้องมีวิธีการด้วยเนาะ
อืม
โอ้ยมือก็ไม่แข็งแรง
อ่ะสวยเลย
เออ โอ้โหเป็นไง สวยงาม
อ่าเป็นอย่างนี้
เออนี่
โอ้ยกว่าจะได้กินเนาะ
เออ
มือเก่งเชียว
เออเป็นอย่างนี้
ดูสิ เอฟ ซี ลุ้นกันหน้าดูเลย
เออ แล้วก็ให้คนมือเจ็บเดี๋ยวเนาะมาทำเนาะเออ
ใช่ใช่ไม่มันเป็นการออกกำลังกายไง exercise exercise
แต่กระดูกแตกอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวก็หาย
ว่าอันนี้เดี๋ยวเขาไปตัด
<laughs> อืม อ่าลองชิมดูเป็นอย่างไรไม่ลองชิมมากินจริงๆเลย
อ่ากินจริงๆแล้วกินไปเลย
มีแต่ก็ทำได้อยู่ของ
อืม
ของลุงอ่ะ
อืม
ที่ไม่ค่อยขึ้นของพี่เลยอ่ะทำไมอ่ะ
หวาน
หวาน
พี่ต้องซับตะไคร้เปล่า
อืม
อันนี้หวานจริงๆนะ
ปิดกั้นการมองเห็น
เออหวานจริง
อืม
ไม่รู้ว่าพี่ไม่เห็นค่อยเห็นเลย
ๆอ่ะ กินต่อมังคุด อะไรเนี่ย
เงาะ
เงาะมังคุดกับเงาะ
อ่า อันนี้คือ เงาะอันนี้คือ รจนา
นี่กินมังคุดมังคุดอ่ะกินมังคุดมังคุด
อืม แล้วพระสังอยู่ไหนอยู่นี่เอ้ย
อ้ายอันนี้แกะไม่สวยเลย ไม่สวยเลย
ไม่เป็นไรแต่แกะไหม
โอเคใหม่
แกะใหม่
มันลมมันพัดมัน
เรามากินต่อมังคุด แกะได้ไหมเนี่ยแกะยากอ่ะมือมันสั่นอ่ะมือสั่น
เอานิ้วดิ
อ่ามาละได้ละได้ละมาละเออ
สวยอ่ะน่ะ
นี่เป็นยังไง่
นี เป็นไง อ๋อสวยงามตามท้องเรื่อง
มังคุดสวย
อืม
กิน ขอกินนะ เปรี้ยวมาก
เห็นไหมเรารีวิวแบบตรงไปตรงมาหวานเราก็บอกว่า
เปรี้ยว
เปรี้ยวไม่ใช่หวานเราก็บอกว่าหวานเปรี้ยวเราก็บอก
อืมแต่อร่อยแต่อร่อย อันนี้เริ่มอร่อยอร่อยอร่อยแล้ว
ทั้งไม่ค่อยมั่นใจลิ้นป้าแล้ว
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อืม อร่อยจริง
อืม
อ่ะให้ชิม อร่อยจริงๆ เป็นไง
อืม
ตอนแรกมันรู้สึกเปรี้ยวแต่กินกินเออมันอร่อย
อืม
อ่ะ
ต่อไป
ไปชิมเงาะ เงาะนะ นี่เป็นนี้
อืม
อ่ะชิมดูสิ อร่อยไหม อืม
อืม หวาน
ใช่เงาะทุเรียนไหม
อืม เงาะโรงเรียน
อ๋อเงาะโรงเรียน
อืม
โอ้เงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียน พอ นี่นะนี่นะ ต่อไป
แตงโม
แตงโมเขาปอกให้เรียบร้อย
อืม
กินเลย แตงโมหวาน ฉ่ำน้ำ อ่ะลองชิมดู อร่อยไหมอืมอร่อย แล้วเราก็จะกลับไปกินทุเรียนต่ออีกรอบหนึ่ง
แล้วเราวนกลับไปจุดเริ่มต้น
ใช่อืม จานที่เรากินทุเรียนจานเล็กจะเป็นจานทุเรียนหมดเลย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ จานจานจานใหญ่น่าจะเป็นผลไม้อย่างอื่น กินประมาณนี้เลย
นี่คือ
หนึ่งมื้อเต็มเต็ม
นี่คือทุเรียนที่เรากินไป
อืมเยอะมาก
อืม
คิดว่าจะรอดไหมวันนี้
รอด แล้วคิดว่า เซตนี้แล้วจะมีเซตสองต่อไหม
จะมีอีกเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะมีเซตสองต่อไหมแต่เวลาณตอนนี้เซตแรก ปิดจ็อบก่อน
อืม
ปิดรับออเดอร์ก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่ายสองเดี๋ยวดูว่าอาจจะมีการเปิดรับออเดอร์ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
จบ เสียงดัง เราก็เดินย่อย หลังจากเมื่อกี้ที่เรากินไปซะ เยอะมาก เลยหาเดินย่อยดีกว่าขี้เกียจขึ้นรถละ
จุดหมายต่อไปที่เราจะไปคือ
น่าจะเป็นคาเฟ่ เขาบอกว่าจุดต่อไปก็เป็นคาเฟ่ แล้วก็ขึ้นรถ เที่ยวรอบๆรอบๆสวนมั้งแล้วก็คงกลับอ่ะ แต่เราเดินดีกว่า เพราะว่าเราแน่นมากเลย เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศตรงนี้ก็ร่มรื่นดี น่านอนอ่ะกินอิ่มแล้วอยากนอนมากเลยอ่ะ
ที่น่านอนเพราะว่าอิ่มมาก
ใช่จุกเลยอ่ะกินแต่ทุเรียนเนี่ยกับผลไม้เนี่ย ข้างล่างก็น่าจะ
อันนี้ เราได้แล้วอาหารปลา
เย็น
เรามาให้อาหารปลากันดีกว่า เย้ เราก็มาอยู่บริเวณ บ่อน้ำ ของทาง ไร่สวนสุภัทราเขาก็จะมี เรือ เรือเป็ด แล้วก็ ปลาโลมา สำหรับ ให้ถีบเล่น ในสระน้ำ ซึ่งทางด้านนู้นก็จะเป็น น้ำตก ที่สวยงามเย็นดี ครับ
สำหรับทริปวันนี้เป็นไงมั่ง
ก็สนุก
ในราคา
อิ่ม เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทต่อคน
อ่ามีทั้งหมดสี่รอบ
เออสี่รอบอืม
ซึ่งก็เดี๋ยวก็ไปดูเอาแล้วกันนะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ว่าสี่รอบมีรอบไหนบ้างนะ
บอกเลยว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนคุ้มค่ามากเพราะว่าเราเลือกได้เต็มที่เลยว่าจะเอากรอบนอกนุ่มในหรือแข็งหรือกรอบหรือนิ่มไปเลยเลือกได้ตามอัธยาศัย เราได้ที่พักละที่ระยอง
ชื่ออ่า
ชื่อฉัตรนิพา
ที่การ์ดไงจ๊ะ
ชื่อ ฉัตรนิพา ห้องเบอร์สิบ
ห้องป่า
ไป เข้ามาเข้ามา ในนี้ก็ เราจองไว้เนาะ สามที่นอน
ใช่เขาจะมีเตียงเสริม
อืม แล้วก็ห้องก็ดู ถ้าสามคนก็ดูแคบนิดนึงแต่ก็อ่ะจัด ได้ดี
ใช่
แต่ก็เล็กไปนิดนึงแค่นั้นเอง
ว้าว
โอ้ห้องน้ำน่ารัก
สไตล์ loft
อืมน่ารักดี ห้องน้ำโปร่ง น่าอยู่น่าอยู่ น่ารัก
เขาแต่งห้องสวยนะถ้าพูดถึงแล้วอ่ะ
อืม ถึงแม้ว่าจะดูห้องประมาณนี้แต่ว่า จัดได้ดีแล้วก็
อืม
ลงตัวดีกว่า
ใช่
น่ารักดีเหมาะสำหรับ บ้านพัก ห้องพักดีกว่าใกล้ทะเลใกล้หาดมาก เราก็คงจะต้องไปรีวิวในรอบๆบริเวณ โรงแรมเขาเนอะ เพราะว่ากว้างมากเลยแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะต้องไปรีวิวสระว่ายน้ำอีกที
ใช่
เราก็เดิน เดินเล่น ใน โรงแรมแห่งนี้แล้วกัน
ดูซิว่าเขามีอะไรบ้างในโรงแรม
ใช่ จากห้องพักก็ มีสระว่ายน้ำเขาบอกว่ามีสระว่ายน้ำสองที่ อันนี้คือหนึ่งที่ที่ใกล้ห้องพักเรา
แต่สระเขาก็สวยดีเนาะ
เออน่ารักดีไม่ได้ใหญ่มาก อุปกรณ์พร้อมผ้าขนหนู
ไม่ต้องพกมา
ใช่เหลือแต่ชุดลงลงเล่นน้ำ
จากห้องพักเราเนาะ
อืมจาก
เดินออกมา ประมาณน่าจะประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรเลยมั้ง ก็จะเจอ
ก็ หาดทราย ทะเล
สายลมแล้วก็ทะเล แล้วเดี๋ยวลุงกับป้าก็จะไปเดินเล่นชายหาดกัน
อืม